สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะพบกันอีกครั้งค่ะแบดมินตันสิงคโปร์โอเพ่นนะคะชายเดี่ยวก็มาถึงรอบรองชนะเลิศหนึ่งเดียวคนนี้ค่ะของไทยเรานะคะวิวกุลวุฒิวิทิสารเมื่ออาทิตย์ก่อนชายเดี่ยวนะคะไทยแลนด์โอเพ่นค่ะวิวกุลวุฒิก็คว้าแชมป์ไปได้อย่างสวยงามนะคะแล้ววันนี้ค่ะเขาจะพบกับนักแบดมินตันอินโดนีเซียแอนโทนีซินิสุกะกินติงช่วงห้าโมงเย็นของวันนี้ที่ทั้งคู่จะเจอกันนะคะเราจะไปดูคอมเมนต์ก่อนเกมกันค่ะเป็นแฟนชาวอินโดนีเซียนะคะแปลอัตโนมัติค่ะท่านแรกกล่าวว่าไปเลยกินติ้งไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ลดความผิดพลาดความหวังของอินโดนีเซียอยู่ในตัวคุณคนเดียวเท่านั้นสู้ๆกินติ้งคอมเมนต์ท่านที่สองนะคะท่านนี้กล่าวว่าลดข้อผิดพลาดให้ได้มากที่สุดในกินติ้งเพราะกุลวุฒิเป็นผู้เล่นที่ฉลาดทุบตาข่ายได้อย่างหนักหน่วงการป้องกันของเขาก็แข็งแกร่งคอมเมนต์ท่านถัดไปนะคะกล่าวว่ากุลวุฒิเป็นผู้เล่นที่ดีและก็อดทนมากๆหวังว่ากินติ้งจะเอาชนะได้คอมเมนต์แฟนอินโดนีเซียท่านนี้ค่ะได้บอกว่าอย่าให้กุลวุฒิเข้ารอบอีกและเป็นแชมป์อีกครั้งเพราะมันจะทำให้เขามีตังค์เยอะขึ้นอีกท่านนะคะคอมเมนต์ท่านนี้ค่ะกล่าวว่ากุลวุฒิเขาเล่นเอ็กเซลเซนร้องไห้เพราะว่าแพ้เขามาแล้วหวังว่ากินติ้งจะเล่นอย่างใจเย็นและก็ทำเกมรับให้ดีและคอมเมนต์อีกท่านเช่นกันนะคะก็ได้บอกว่ากินติ้งต้องลดข้อผิดพลาดของตัวเองให้ได้มากที่สุดถึงจะเอาชนะกุลวุฒิได้มาที่แฟนไทยกันบ้างนะคะท่านนี้กล่าวว่ารูปทรงของนักรบแก้มบุ๋มชนะขาดกิตติ้งแน่นอนคอมเมนต์แฟนไทยท่านถัดไปนะคะกล่าวว่าถ้าวิวร่างยังไหวสัปดาห์หน้าอาจจะได้เจอกันในรอบสิบหกคนอีกแต่ว่ายังไงวันนี้ก็ลุ้นชนะดีกว่าเพราะว่าถ้าเข้าชิงถึงแชมป์เลยนะคอมเมนต์แฟนไทยท่านที่สามนะคะกล่าวว่ากินติ้งหน้าไม้แพรวๆมากถ้าไม่หลงก็น่าจะผ่านได้แต่ต้องยอมเหนื่อยหน่อยและขอปิดท้ายด้วยคอมเมนต์ท่านนี้นะคะกล่าวว่าเอาใจช่วยเลยเชื่อว่าวิวเต็มที่แน่นอนแต่ขออย่างเดียวว่าห้ามเจ็บเป็นพอเพราะว่ารายการใหญ่อย่างชิงแชมป์โลกรออยู่ ค่ะก็ผ่านไปสำหรับคอมเมนต์ก่อนเกมนะคะทั้งแฟนไทยและก็แฟนอินโดนีเซียลุ้นและก็เอาใจช่วยเจ้าวิวกุลวุฒิให้ได้เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศและก็อยากให้ได้แชมป์อีกรายการนะคะห้าโมงเย็นวันนี้ค่ะเพื่อนๆไม่น่าพลาดเลยใช่ไหมคะค่ะท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจขอบพระคุณมากๆเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ